ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็กลับมาพบกับเจี๊ยบนะคะ ที่เห็นนะคะ นี่เลย จันทรุปราคา น่าจะใช่นะคะ นี่เมื่อกี้ลงไปซื้อผลไม้มาแล้วพ่อค้าบอกว่าวันนี้มีจันทรุปราคานะตอนนี้เลย ก็เลยอ๋อเหรอ ก็เลย เดินมาก็เลยรีบกลับมาดูบนห้อง นี่เลยค่ะ ชู ยิ่งซูมเข้าไปยิ่งไม่ชัดนะแต่ก็เห็นอยู่บ้างนะคะ เมื่อกี้ที่ก่อนหน้านี้ที่เห็นก่อนขึ้นมาบนห้องเนี่ยก็ แสงสว่างยังน้อยกว่านี้เลย ตอนนี้แสงสว่างเริ่มมีมากขึ้นแล้ว ไม่ทราบว่า จะมีสัก นานสักกี่นาที ท้องฟ้ามืดมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1:50 ใช่ นานมากเลยค่ะ อันนี้ ถ่ายมาตั้งแต่ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งแล้ว ก็ถึงครึ่งดวงแล้วนะคะ จริงๆ จริงๆยังไม่ถึงครึ่งดวงหรอก ไอ้ที่มันถึงครึ่งดวงค่ะ เป็น ประมาณอารมณ์แสงสว่าง แสงสว่างของเสี้ยวด้านซ้ายล่างเนี่ยที่ ตรงนั้นมันจะสว่างมากเลย มันก็ มีออร่า <laughs> มีออร่านะคะ ขึ้นไปถึงประมาณครึ่งดวงได้เลย ซูมไปใกล้ๆจะเห็นไหม เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสว่างมาก อันนี้ก็กล้องไม่ค่อยดีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ ถ่ายมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ก็ จากที่เห็นในกล้องนะคะ มันจะใกล้จะเต็มดวงแล้ว ในความเป็นจริงก็ น้อยกว่าในกล้องหน่อยนะคะ ครึ่งชั่วโมงกับครึ่งดวงสงสัย ครั้งนี้นะคะ น่าจะมี เวลาประมาณสัก 1 ชั่วโมง จนกว่าจะ เต็มดวง จนกว่าจะหายไป โอเค